ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดา ถ่ายคลิปอยู่นี่เผื่อแม่น้องอันดาถ่ายคลิปอยู่ดีน้องอันดาก็เว้าขึ้นมาพี่น้องบอกเลขพี่น้องบอกเลขสองตัวหางเดียวแม่แม่ เอฟ ซี บอกเลขโดยที่บ่ต้องถามแม่ค่ะแม่อันดาก็โอ๊ตใจบ่ได้ที่จะมาแบ่งปันแม่แม่ เอฟ ซี จังไดก็เฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะว่าน้องเพิ่นบอกตัวใด ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
โอ้โหเมื่อเช้าหนูไปไหนมาคะ ฮะหนูไปไหนมาเมื่อเช้าเนี่ย
แบบวิ่งไป
ไปไหนมา
หาวิ่งไป
ไปจับสลากที่โรงเรียนมาค่ะบอกตัวสลากเรียนของพี่ดามา ไหนเมื่อกี้เนี่ยหนูพูดอะไรพูดอะไรเมื่อกี้แม่กำลังแม่ทำงานอยู่แล้วหนูพูดว่าอะไรนะ หนูพูดว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อะไรอ่ะโอเค ไม่พูดดิ
หนูพูดตัวไหนแล้วหนูพูดอะไรอะไรนะ
ห้าหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้แม่งได้ถ่ายคลิปอยู่พี่น้องกำลังอัดคลิปอยู่เพื่อนเว่าขึ้นมาพี่น้องจู่ๆเพื่อนก็เว่าขึ้นมาไหมคะตัวไหนนะลูก
ห้าหนึ่ง
อืมอยู่ๆพี่น้องแม่งด้ากำลังอัน สีอัดคลิปอัดคลิปแล้วกำลังสีพาขึ้นไปตลาดนัดไหมคะเพื่อนอยู่ๆเพิ่นก็เว่าขึ้นมาเองแม่งดาบริถามเพิ่นไหมคะอยู่ๆน้องเพิ่นก็เว่าออกขึ้นมาห้าหนึ่งห้าหนึ่งพี่น้องบ่ดูว่ามีแนวพาเพิ่นเว้าบอหรือจังใดเนาะค่ะเนาะแม่ เอฟ ซี แม่งดาก็บ่จะปล่อยผ่านไหมคะย่านแบบมันเป็นมันเป็นเลขโชคลาภเนาะค่ะเนาะน้องอันดาห้าหนึ่งนี่มันจะมาบนมาล่างอะลูก มันจะออกบนหรือออกล่างคะ
ล่าง
ล่างเหรอออกล่างเหรอคะลูกอืมวันนี้หนูไปจับสลากหนูได้อะไรที่โรงเรียนพี่ดา ฮะ หนูได้อะไรลูก หนูได้อะไรคะ หนูไปจับสลากโรงเรียนพี่ดาหนูได้อะไรบ้าง
โอ้ได้ ของเล่น
ของเล่นเลยเหรอ
เพราะว่าหนูอยากเอาของเล่น
อืม น้องเพิ่นบอกเลขโดยที่บ่ต้องถามไหมคะ
โอ้
บอกเลขโดยที่บ่ต้องถามแม่งดากะอดบ่ได้ที่จะเอามาแบ่งปันแม่ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะน้องเพิ่นน้องอันดานะคะน้องอันดาแม่อันดาถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวแม่น้องดาถ่ายคลิปอยู่ อยู่ๆน้องเพิ่นก็บอกเว้าขึ้นมาแม่จ้ะห้าหนึ่งห้าหนึ่งแม่อันดาก็เลย ว่างตรงนั้นฟ้าวมาถ่ายคลิปน้องเพิ่นพี่น้องน้องอันดาบอกเลขสองตัวหางเดียวเพิ่นบอกห้าหนึ่งห้าหนึ่งพี่น้องแม่อันดาก็ให้พร้อมหนึ่ง กลับให้พร้อมเด้อค่ะเด้อของน้องนั่น น้องอันดาให้ห้าหนึ่งเน้นล่าง น้องเอ้าก็ เลขนี่บ่แม่นเลขความฝันเด้อค่ะเด้อจู้ๆพี่น้องจู้ๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาเองบ่รู้ว่าแนวมีแนวพาเพิ่นเว้าบ่หรือจังใดเนาะค่ะเนาะ เลขของน้องอันดาตัวเดียวหางเดียวห้าหนึ่งหนึ่งห้าเน้นล่างเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้แม่ เอฟ ซี เอาไว้เปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะน้องอันดาเพิ่นก็ บอกมาจังซี่ไหมคะ
ขอบเบ๊
ปกติต้องถามเอาไหมคะเลขเดี๋ยวมือนี่อยู่ๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาพี่น้องหนูถ่ายคลิปอยู่เอ้าคือได้ยินเพิ่นว่าห้าหนึ่งห้าหนึ่งพี่น้องก็ฟ้าวถ่ายคลิปแล้วมามาถามมามาถามเพิ่นไหมคะว่าเมื่อกี้เนี่ยอีลาเว้าหยังเพิ่นก็ยังยังยืนยันคำเดิมว่าห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็เลยถามว่าห้าหนึ่งจะมาล่างหรือมาบนเพิ่นว่ามาล่างเด้อค่ะเด้ออ้าวขอบคุณน้องอันดาหลายๆที่ให้แนวทางของ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับน้องอันดานะคะนี่เด้อค่ะมาแขวงบ่ค่ะมังรู้ว่าประเทศไทยเขาเอิ้นอีหยังมาอีหยังจ้ะบัดนี้เอิ้นคือกันบ่กับประเทศลาวไหมจ๊ะมาแขวงบ่ค่อยได้กินเด้อค่ะเด้อเต็มต้นอยู่นี่อันนี้ก็ต้นมะนาวค่ะต้นมะนาวอยู่ในสวนเด้อค่ะเด้อนี่อันนี้ก็ต้นมะไข่ไหมคะอันนี้ก็ต้นมะไข่อยู่ในสวนพี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะนี่มันยังทันสุกเด้อค่ะเด้อแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ยอยู่ในสวนเด้อค่ะเด้อนี่ต้นนี้น้อยแต่ดกดกค่ะนี่เห็นบ่ค่ะอีสานเรียกมะไข่แต่บ่รู้ว่าภาษากลางเขาเอิ้นหยังลูกท้อบ่ค่ะลูกท้อมันมีส่วนหนึ่งเด้อค่ะส่วนหนึ่งคือคือสุกไปแล้วอันนี้คือดิบนะคะดกเด้อค่ะนี่เห็นบ่ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ในต้นด้วยนี่ค่ะนี่กำลังเริ่มนะคะเด้อหวานหวานไหมจ๊ะแม่แม่แมนเบิดเลยค่ะนี่คุณนายแมนเบิดเลยกำลังดกเด้อค่ะเด้อปีนี้รู้สึกว่าอีหยังกระดกเด้อค่ะปีนี้รู้สึกว่าอีหยังกระดกนี่เห็นบ่จ๊ะนี่เต็มเลยค่ะต้นต่ำๆเลยค่ะนี่นี่ค่ะอันนี้กำลังจะสุกเลยเด้อค่ะนี่ไก่และไก่จะได้กินหมากเลยเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แปลกเด้อค่ะพวงหนึ่งจะมีอยู่สองสามอันเด้อค่ะนี่ปีนี้ดกค่ะอีหยังกระดกไปเบิดเลยนี่ค่ะต้นต่ำๆเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เห็นบ่จ้ะต้นต่ำๆหนึ่งบ่ค่อยได้หดน้ำไปได้เด้อค่ะแต่ว่าเวลาเพิ่นหมากเพิ่นสิหมากหลายพี่ไก่นี่บ่หลายปานนี้ไหมคะปีนี้หลายอยู่เนี่ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะเด้ออยู่นี่เพิ่นจะใส่แต่ขี้งัวกับขี้ควายเพิ่นสิใส่ขี้งัวมาจ้ะส่วนมากบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะต้นนี้ดกบักคักเลยค่ะแม่แม่บ่สะออนหยังสะออนแต่ต้นนี้ละจ้ะกำลังจะสุกแล้วจะได้กินแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะปลูก ทางนี้ก็ขาเด้อค่ะ
ไปขยับไปอีกถอยหลัง ถอยหลัง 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 ถอยหลังมาตรง
นี่ก็ผักติ้วค่ะปลูกตามสวน
ถอยหลัง เอาเพิ่งเอามาขยับมาอีก ขยับมาอีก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 
มาเบิ่งของปลูกพี่น้องนี่ต้นมะพร้าวพี่น้องทางนั้นก็เป็นต้นกล้วยพี่น้อง ต้นกล้วยพ่อบ้านเพิ่นมาปลูกไว้พี่น้องพู นี่ โอ้ยเขาไหมพี่น้องสะออนเขา ทั้งเขาทั้งหญ้าพี่น้องเต็มอยู่พี่น้องนี่ เดี๋ยวมือใดว่างๆมาได้จะมาทำความสะอาดพี่น้องนี่ เพราะว่าต้นไม้เริ่มเริ่มขึ้นเต็มแล้วเนี่ย นี่พี่น้อง กกล้วยของบ้านแม่ของดา เต็มพี่น้อง กล้วยเป็นกล้วยหอมนะพี่น้องเด้อเนี่ย เป็นกล้วยหอมส่วนมากเป็นกล้วยหอม แม่นเบิดเป็นป่าพี่น้องพุ่นนะ แม่นเบิดเลยพุ่นนะ บรรยากาศต่างจังหวัดก็เป็นประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยเงียบ กลางเว้นมากก็เงียบพี่น้องเอ้ย หน้าพ่อบ้านแมวดามันติดอันนี้พี่น้อง หน้าแมวดามันติดอัน ที่ถนนพี่น้องแต่มันเป็นเป็นทางสามแยกไหมพี่น้องนี่ทางสามแยกทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องนี่ ทางสามแยกพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องค่ำแล้วพี่น้องจะมีคนมา เพราะว่าคนก็ไปหายไปหน้าพี่น้อง กับช่วงนี้ก็เจ้าก็เตรียมบุญกฐินไหมพี่น้องบุญกฐินบ้านพอบ้านแมวดาเป็นบุญกฐิน สิ้นสิ้นเดือนเพิ่นก็เตรียมของเตรียมหยัง แมงดาก็เลยออกมาเบิ่งมาปลูก ข่าตะไคร้ไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า อย่างน้อยหน้าฝนแล้วมันติดไว้พี่น้องนี่อันนี้ก็ต้นขนมังมี่พี่น้องนะต้นขนุนตะไคร้ติดแล้วพี่น้องนี่ นี่ต้นมะม่วง ตะไคร้พี่น้องพอบ้านแม่งดามาปลูกไว้พี่น้องพุ่นนะ ปลูกสุดไปบูนเลยพี่น้องพุ่น ปลูกไว้เต็มเลย